สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปออีกเช่นเคยนะคะ เช้าๆแบบนี้จะต้องมีหลายคนมีอาการเดียวกับคุณครูปอแน่ๆเลย ก็คือยังง่วงนอนกันอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้ในวันนี้ คุณครูปอก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำตามกัน เพื่อที่เด็กๆนะคะ จะได้ตื่นตัว พร้อมที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆลุกขึ้นยืน เอามือเท้าสะเอวรอไว้เลยค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะ ไปเริ่มทำท่าทางประกอบเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ตอนนี้เด็กๆก็น่าจะตื่นตัวพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วนะคะ เอ๊ะ มีใครได้ยินเสียงอะไรไหมนะ ไหนลองฟังสิ ใช่แล้วค่ะ เสียงที่เด็กๆกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงอะไรนะ เป็นเสียงน้ำไหล แล้วก็มีเสียงนกใช่ไหมคะ ตอนนี้เหมือนเรากำลังอยู่ที่ไหนกันเอ่ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกสวยด้วยมือของเราค่ะ โดยก่อนที่เด็กๆนะคะ จะรู้ว่าโลกของเราจะสวยได้ยังไง วันนี้นะคะ คุณครูปอนะคะ ก็จะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสิ่งแวดล้อม เด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ยว่าคำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยหมายถึงอะไรนะ มันคืออะไรนะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ วันนี้คุณครูปอนะคะ มีคำตอบมาให้ค่ะ ความหมายของคำว่าสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมนะคะ หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเราเลยนะคะเด็กๆ ซึ่งลักษณะทางกายภาพเนี่ยมีทั้งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรานะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ สามารถแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมดสองประเภทด้วยกัน คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นค่ะ โดยวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ยังสามารถแบ่งออกเป็นได้อีกสองประเภทนะคะ เด็กๆ ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตนะคะ ได้แก่ พืช สัตว์ และมนุษย์เราค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ได้แก่พวก ก๊าซ อากาศ แม่น้ำ ภูเขา หิน หรือว่าดินค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้ว ต่อไปคุณครูปอนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ มาเติมแต่งนะคะ ต้นไม้ของคุณครูปอต้นนี้ ที่ยังไม่สมบูรณ์เลย ให้เขาสวยงามขึ้นมานะคะ โดยคุณครูปอนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สามารถใช้สีอะไรก็ได้ในการเติมแต่ง จะเป็นสีไม้ สีน้ำ สีเทียน หรือว่าเด็กๆนะคะ จะไปเก็บใบไม้นะคะ ที่ร่วงหล่นแล้วนะคะ มาตกแต่งให้สวยงามนะคะ ดังที่ตัวอย่างต่อไปนี้ที่คุณครูปอนะคะ จะให้เด็กๆดูนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพนะคะ ส่งมาให้คุณครูปอดูบ้างนะคะ ต่อไปก็เป็นใบงานใบที่สองแล้วนะคะเด็กๆ คำชี้แจงก็คือหาคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่ให้ตรงกับภาพที่กำหนดค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ คำแรกเลยที่เขาให้หาก็คือ ant ant มีตัว A N T ดังตัวอย่างเลยนะคะ เมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ วงกลม คำศัพท์คำนั้นทั้งคำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่สองกันนะคะ dog dog แปลว่า สุนัขค่ะ มีตัว D O G เด็กๆหาเจอไหมนะ D O G dog อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กๆก็วงเลยนะคะ
คำต่อไปค่ะเด็กๆ elephant elephant แปลว่า ช้างค่ะ มีตัว E L E P H A N T เด็กๆหาเจอไหมเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงเลยนะคะ ให้ครบเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ bird bird แปลว่า นกค่ะ มีตัว B I R D เด็กๆหาเจอไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ cat cat แปลว่า แมว มีตัว C A T cat แมว อยู่ตรงไหนเอ่ย แมวอยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ ชื่อ คำต่อไปค่ะ giraffe giraffe แปลว่า ยีราฟค่ะ โดยมีตัวภาษาอังกฤษดังนี้นะคะ G I R A F F E giraffe อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆหาเจอไหมนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ frog frog แปลว่า กบค่ะ มีตัว F R O G เด็กๆหาเจอไหมคะ F R O G อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ hen hen คือแม่ไก่ค่ะ มีตัว H A N hen อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็หาคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่จนครบแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ทำงานกันเสร็จแล้ว เรียนรู้กันเรียบร้อยแล้ว ได้ออกกำลังกายกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปอนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย